อะไรเชี่ย ยำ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  เฮ้ยอยู่ไหนวะ มันอยู่นั่น นั่นไง หน่อย ช่วยเลย ช่วย ช่วย อยากเอาหัว อยาอยาอยาเออแห้ง เอะ ไปสบายเลย ตัวยงนั่นไง เอามันเลือดเยอะ นี่อะไรเบิ้มนะโว้ย พี่เบิ้มสู้มัน โอ้โห ขนาดพี่เบิ้มยังไม่รอด เลือดโคตรเยอะ แอะอิ่มเลย ตอนซีซั่นที่1ตอนที่3ไอแดงขอหลบหน่อยดีมีที่ว่างตั้งเยอะ หลบหน่อย ไม่เว้ย อะไรนะนี่อะไร โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวขอเล่นด้วยนะไหมเดี๋ยวไปหากัน นี่มาแล้วเล่นกับน้ำ อะไรเนี่ยไอ้เย็นนี่ น้ำวัว เอ๊ะ กระโดดโกโดโป เละ
เปลี่ยนใจไวแต่
จบ กินได้แค่เศษเล็กเฮ้ย ยิ่งหิว เดี๋ยวนะทำไมกินสะใจจัง เฮ้ยแปลกๆนะ หันมาหน่อยอะไร เอา น้ำยาเห็ด อ๋ออย่างนั้น ออกหน่อยออกหน่อย งำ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  งั้นกลับคืนเลย เอาน้ำยางำงำงำ งำงำเอ้ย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 โอ้โหมันอันตรายจังเลย อุ้ยอย่า โอ้ย งั้น ลูกเตะมาปั๊บมานี่ เอ้ย โอ้นี่ไง เห็ด นี่ขนาดนี้นะ ซีซั่นที่1 EP ที่4เดี๋ยว EP ที่5ตั้งหาก ตอนนี้ก็ EP ที่6แล้วเมื่อกี้ใน คำบอกละเดี๋ยวนะ ลูกบุกมันพูด พูด ตูกันอยู่เลย ดึงดึง ดึง เอ้ยเอาจี้ เดี๋ยวนะ เอ้ยออกมาเดี๋ยวนะเสียงอะไรอ่ะ กลิ่นแปลกๆด้วย โอ้ โอ้ วินโวย ขี้ไอ้เจริญ ระเบิดเวลามันโนนนั้นอ่ะเอ้ย ระเบิดปรมาณู ปะไป โอ้ แข็งโป๊ก เดี๋ยวนะ เสียง กระดัก นั่น นี่ก็ My God. เอ็ด แต่ก็น่าจะอยู่ดีเลย เลือดออก ไม่ไหว โอ้โห น้ำแข็ง โอ้ รีบหนีเลย โอ้ หนี หนี โอ้โห จำได้ เอา เอา เล่นติด เล่นติด เอ็ด น้ำสลาม นั่นนะ น้ำฉี่ไม่ใช่เหรอ พูด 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 แอะ แอะ ปวดน้ำฉี่ ฉี่ หอมหวาน เห็น เบอร์เกอร์ งั้นฉันชอบกินที่สุด เอ้า อะไร กินหน่อย เอ้า เอา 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 เดี๋ยวนะ น้ำ กินด้วยกินด้วย แอก อร่อยจ้าโจ เอ้ย น้ำออกไป เอ้ยอะไรแกมาเนี่ยเหลือง โอ้ไม่ ไอเหลืองตื่น นอนต่อเฮ้ยรีบตื่นอะไร ข้างบนหนูวะ ดอกไม้กี่คนโอ้โห พี่เบิ่มมาแล้วเพื่อมา เด็ก แอะ พี่เบิ่มจัดการ โอ้ไม่ โอ้ โอ้เย่สู้มันสู้มันเอิด โอ้ยแก โอ้ my god เละ เป็นไง พี่ว่าสู้มัน โอ้พี่เบิ้มก็ยังมาช่วยแล้ว ตายแน่ โอ้ไม่